ค่ะพบกับ ช่องฝันดีกับเลขนำโชคกันอีกแล้วนะคะ ความฝันศาสตร์ลี้ลับกับน้ำค่ะ ไม่ได้เจอกันนานนะคะ หลังจากที่ปล่อย อี พี ไปส่วนมากก็จะเป็น short นะคะ short เล็กๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆถูกใจ short ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกนะคะว่าถูกใจกันเรื่องอะไร แต่วันนี้จะมาพบกับทำนายฝัน ฝันเห็นจิ้งจกค่ะ ฝันเห็นจิ้งจกจะมีคำทำนายฝันว่าอย่างไร ไปชมกันเลยค่ะ ความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ หากใครนะคะอยากให้เราทำนายฝันเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์บอกเราได้นะคะ เดี๋ยวเราจะหาข้อมูลแล้วก็มาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ วันนี้นะคะจะพูดถึงฝันเห็นจิ้งจก เรามาพูดกันก่อนถึงเรื่องความเชื่อนะคะ ถึงแม้นะคะ ปัจจุบันความเชื่อบางอย่างมักจะเลือนหายไปตามกาลเวลาแต่ความเชื่อเกี่ยวกับจิ้งจกทัก ถ้าใครเคยได้ยิน ก็จะต้องสงสัยเป็นแน่เลยค่ะ ตามความเชื่อโบราณนะคะ จิ้งจกร้องทักห้ามออกจากบ้าน แต่ก็จะมีทริคอยู่เล็กน้อยค่ะ แบบไหนห้ามออกจากบ้าน แบบไหนออกได้นะคะ แบบที่ห้ามออกจากบ้านก็คือร้องทักมาจากบนศีรษะ หรือไม่ก็ด้านหลังค่ะ แต่ถ้าอีกอย่างนะคะ ถึงจิ้งจกร้องทักก็ยังจะสามารถออกจากบ้านได้จากด้านซ้าย ด้านขวา หรือด้านหน้าค่ะ ถ้าบ้านใครนะคะ จิ้งจกมากๆ เพื่อนๆก็ลองสังเกตดูสิคะ ว่าจิ้งจกจะไม่ร้องทัก แล้วก็ร้องทักน้อยมาก เรามักจะไม่ได้ยินเสียงจิ้งจกเลยค่ะ ก็เลยมีความเชื่อโบราณอย่างนี้ว่าถ้าจิ้งจกร้องทักห้ามออกจากบ้านนั่นเองค่ะแต่ถึงยังไงนะคะ เพื่อนๆ ถ้าจิ้งจกไม่ได้ทักคุณ แต่เวลาออกจากบ้าน เพื่อนๆ ก็ไม่ควรประมาทใช่ไหมคะ หมดจากความเชื่อไปแล้วนะคะ เรามาดูความฝันกันบ้างดีกว่า ถ้าเราฝันเห็นจิ้งจก หรือไม่ก็ฝันว่าจิ้งจกทัก ได้ยินเสียงจิ้งจกทัก จ๊กจ๊กจ๊ก รับข่าวดีเกี่ยวกับการงาน หรือจะได้ลาภจากการเสี่ยงโชคเล็กน้อยค่ะ มาดูดวงด้านความรักกันบ้างดีกว่านะคะ ถ้าฝันว่าจิ้งจกทัก ดวงความรักจะบอกว่าท่านจะเป็นคนที่โชคดี มีคนมาเอาใจใส่ดูแลนะคะ แต่คนที่พบเจอนั้นยังไม่ใช่เนื้อคู่ในเวลานี้ค่ะ สำหรับคนมีคู่นะคะ ช่วงนี้ก็ให้ระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้ง คำพูดของเราอาจจะทำให้ทำลายมิตรภาพของกันและกันได้ค่ะ มาดูดวงด้านการงานการเงินกันบ้างดีกว่านะคะ ด้านการงานการเงินจะทำนายว่าช่วงนี้อาจจะมีเรื่องติดติดขัดขัดค่ะ แต่ใครนะคะที่กำลังมีปัญหาเรื่องการเงินจะมีผู้ใหญ่มาช่วยประสานและได้รับความเห็นใจค่ะ การทำงานนะคะอาจจะมีปัญหาติดขัดเล็กน้อย แต่ก็สามารถที่จะแก้ไขผ่านปัญหานั้นไปได้ค่ะ ฝันเห็นจิ้งจกเลขนำโชคจะมีดังนี้นะคะ ศูนย์ หก เจ็ด แล้วก็ หนึ่ง หก เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด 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 หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หก หนึ่ง เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้ถูกใจเพื่อนๆกันหรือเปล่า ถ้าถูกใจก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเล่าความฝันกันบ้างนะคะ ว่าฝันเห็นอะไรกันบ้าง แล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย